สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ มาถึงโดมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิเตรียมตนเตรียมตัวรถออกครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องพี่น้องขอบคุณครับพี่น้อง
กำลังสิเตรียมตัวรถออกไปจอดอัน
ว่าอยู่รถคุณคุณ
สนาม
มาจากม่อนซัง
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อตลอดเลย
ครับมาตั้งแต่เช้า
อ๋อ
ผมบ่มีเวียกบ่มีงานมื้อนี้ก็เลยมาเล่น
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
จักจักสิไปไส
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยังยังเพิ่งจะมาถึงแล้วก็ออกจากทุ่งนามาก็เลยรีบมางานก่อน มาหน้างานก่อน
เสืองามครับพี่น้อง
มางานก่อนเดี๋ยวจะเอารถออกไปนี่เอารถหกล้อไปจอดงานให้เขา
โอ
ตั้ง้เต็นท์ มาหอดมาถึงแล้วพี่น้องครับ อืม เตรียมตนเตรียมตัวรถออกไปสนามก่อน แดดก็ฮ้อนฮ้อนเมื่อวานนี่ตกช่วงบ่ายพี่น้อง เมื่อวานฝนตกช่วงบ่าย อืม เมื่อวานนี้ฝนตกลงมาช่วงบ่าย พี่จะรถออกไปจอดอยู่ หน้างาน จอดให้มันเลี้ยวพี่น้อง แต่ว่าต้องหาคนไปรับกัน คนไปรับ โอ้มันยังช่องงูเห่ามาแต่เช้า โอ้แล้วเหรอเจ้าบ้านี่ ปุกลุกออกไปครับพอนั่นแหละ สวัสดียามเที่ยงคือบ่ายคือเช้าวะ พอเสียรถไปจอดสนาม หาใส่ถึงหน่อยเอารถไปหับเลยเด้อ มีมอไซค์ป่ะ
รถหนูเขาไปซื้อแนวกินให้ อั่น ช่างหมดถือกล้อง
เออย้ำได้มากก็ได้ มียังนั่ง ซุปตาขี้แตกอีกแล้ว โอ้ย มียังคือคือไปเฝ้ากันอยู่ห้องน้ำมันเป็นได้เกิดเลยนี่ โอ้ย เดี๋ยวเบิ้งตั้งโดนตั้งดีว่าเอาเป็นผู้ใดมันบัดมาเบิ้งไกลๆเป็นหมอนอิง ป้าดมื่อนี้ ไผ่หมอนอิงอ่ะ อันนี้ขนาดผู้ติดตามยังซ้ำนี่นะ นางเอกสิเป็นพวกไหนบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวสิรถออกไปอัน จอด เดิน ตามมอไซค์ไปหาพ่อนั่นล่ะ เดี๋ยวพอสิเอารถออกไปอัน จอดข้างนอก อึดอัดสวัสดีน้องฟิล์มสวัสดีครับทำอะไรกัน เขาซากติ
มาไทยเบื้องหลัง
เอา ใช้เบื้องหลัง เบื้องหลังข่อยก็มีแต่เกียนแต่แล้ว
จะไปยังไงอะไรยังไงคือทำไมทำให้พระเอก
มาแล้วทีมงานกองถ่ายเราทำไมทีมงานกองถ่ายถึงมารี่อย่างนี้ล่ะครับ
เสียใจได้ขนาดนั้น รอเปลี่ยนฉากครับ เนี่ย
สวัสดีอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันนี้เรื่องสมมุติเรื่องสมมุติ
เอาเรื่องสมมติ
เอา
เรื่องจริงเรื่องจริงก็ได้
สวัสดีค่ะ กล้องข่อยคือเป็นมัวมัว
ก็เลยบอกเลิก
ตื่นเพนเพชรบ่ไง
สวัสดีค่ะ
ก็เลยบอกเลิกกับพี่นัทนะครับ
ว่าเป็นกองมัวเด้แวนมัว
กล้องข่อยพี่
เอาเตะ
ได้กี่ได้กี่เทคแล้ว
วันนี้ได้เพิ่งซีนที่สองค่ะ
ใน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 บทในบท
อยู่ที่ไหนถ่ายที่ไหน
เนี่ยนะไทยรอนี่เหรอ
ในบทในท้องเรื่อง
เอามันมีหมองถ่ายอยู่ติ
ไทยรอนี่เหรอพ่อโอ้ไทยรอนี่เหรอพ่อเขาต้อง
ก็พอนะครับเขาเรียกว่า อ่า
ที่เขาเก็บ
ใส่สถานที่เกิดประโยชน์สูงสุด
มันมันเป็นบทบาทตามเพลง
เออเขาเก็บเอาอยู่น้ำมันนี่แล้วติ
นะครับผมพี่น้อง
แมนค่ะ เพราะว่าเขาจะสิบ่ได้
อย่าคิดเยอะ
เอาไปเบิ้งอ่ะ
ไปไกล
ว่านะโอ้ยเรื่องจริงก็ได้
มีหม่อง ห้องน้ำเรียบร้อย
พ่อละหลายเที่ยอยู่ คนเบิ่งเล่าหลา
อันนี้ช่อง
โอ้ยขอบคุณ
อ่าวัน
ยหลาย
อาจารย์เบิ่งแยงเบิ่งแยง
วันเดอร์แลนด์
เราขับรถไปเราเมาไป
วันเดอร์แลนด์นะครับผมฝาก
เมาไป
คนเบิ่งบักหลายเลยวะ
ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบ
<laughs> มีช่องเดียวที่ไทย
เออ
มันมันมันมืดพ่อถ้าถ่ายย้อนแสงมัน
บ่เห็นหน้าเจ้าของรายการติ
เออ
มืด ต้องย้อนอ่าใช้
โอ้คน
สัพเพ
ใช้กล้อง
เบิ่งหลาย
เหระ
ย้อนกลับ ใช้กล้อง
เดี๋ยวนี้เหลืออีกกี่เทคถึงจะถึงจะจบ
เพราะว่านะครับนางเอก
ประมาณหกค่ะ
หกเฉพาะอยู่ที่นี่
นางเอกคนนี้ก็คือแบบทำให้
ใช
ไปเอาที่
่
พระเอกเจ็บช้ำน้ำใจนะ
ใหม่อีก
อ่า
หรือปิด
ครับทำร้ายหัวใจ
ยูรอน
เลยอาจารย์
พระเอก
ยูรอนนี่เพราะว่าถ่ายสิ่ง
นะครับซึ่งพระเอกก็
ทาย
ไปแล้ว
จะมี
มาแล้วครับ
เพลงหยังเพลงหยังเสือบๆอยู่นั่นนะ
นางเอกเบอร์หนึ่งก็คือน้องอุ๋งอิงนะครับนางเอกนางเอก
นัทสุรศักดิ์เพลงใหม่
เพลงใหม่
ธรรมดาแต่ว่าพิเศษ
นี่นะครับ
ซื้อเพลงติ
ชื่อเพลงครับบ่แม่นสั่งก๋วยเตี๋ยวเดะครับ
อ๋อ
หมายความว่าเจ้านี่คือผู้หญิงธรรมดาสำหรับสายตาผู้อื่น
โอ้แต่ว่าพิเศษสำหรับข่อย
เจ้าพิเศษสำหรับอ้ายเสมอ
เลือกสิ่งนะอาจารย์เนี่ยเจ้าบ่เป็นธรรมดาอาจารย์เป็นหยังอีก
เข้ากับผมอีกแล้วพ่อ
อิหยังล่ะ
ว่าถอดสูตรนะ
มันเข้ากับผมอีกแล้วถ้าพอใส่แล้วมันหล่อไงพี่ผมก็เลยแบบอยากใส่อยู่ตลอดเนี่ย
ห่อนกระดอก
โอ้ยว่าแต่ได้รอนะสร้างเนาะ
แม่นครับพ่อได้ออกกับเขาหน่อยนึงครับ
เอาแม่นกล้องข่อยคือมัวแท้ หรือแม่นสร้างมันรอเกิน
เช็ดเช็ดใหม่เช็ดใหม่พ่อเช็ดใหม่
เช็คเช็คเช็ค
เช็ดเช็ดกล้องเช็ดกล้อง
เจ้าน่ะเซเว่นเจ้า
เช็ดกล้องเช็ดกล้อง
เจ้าน่ะเซเว่น
แม่นอีเดีย
นี่นี่เนี่ย
ก็น้ำกันนั่นล่ะ
แต่นะ
ผู้ใดนี่
นี่ธรรมดาแต่พิเศษ
วิ่งเสร็จแล้วไป
ไป
นัดเด้
ธรรมดาแต่พิเศษ
มาหอดปุ๊บไปปั๊บ
วิ่งบักนัดเด้
โอ้ยเสือหลุดยัง
เออบัก มึงนัดอยู่ในสวนจ้ะโมเมนโมเมนคนละ
อืม มันอยู่ระยอง มันอยู่ระยอง
นัดสุรยือแม่
ทำบ่
แต่เอามันคือ
ปูแล
ฝากฝากอันอันนี้สดสดหรือเทป
เปลี่ยนโดนแท้
อันนี้เทปครับเทปเทป
นัด
เอ่อฝากพี่น้องช่องข่าวสารแลนด์กับวันเดอร์แลนด์
เทปเทป
ในเครือกันครับ แล้วก็ของช่องนัทสุรศักดิ์นำ
ครับ อ่าวันนี้ถ่าย เอ็ม วีถ่าย
ครับ
เอ็ม วี เสร็จอาจารย์ที่ปล่อยวันที่เท่าไหร่
ประมาณ ประมาณเดือนหน้าต้นเดือนหน้า
เดือนหน้าได้วันที่หรือยัง
ยังยังครับ
หาเลือกหาไซส์ซะกัน
แต่ ครับเดี๋ยวติดตามฝาก
อ่าบางจังหวะก็สิเป็นเพลงจังหวะแบบไหนครับ
นะครับ อ่า เป็นเพลงสไตล์มนต์แคนเนี่ย
เป็น
พวกเพลง
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
สไตล์เบียร์พร้อมพงษ์ไปสิ
ลูกทุ่ง อ๋อ
ครับ
เป็น
ประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยยืมเป็นตาเขาฉากนะ
เป็นเพลงอบอุ่นครับเป็นเพลงแบบความหัก
นี่ล่ะเสียนหงสิลูกเป็นไตพอเป็นแว่นสายตานะ
มันจะเวียนหัว
จะต้องเช็ดก่อนแต่มองข้างบนนะลูกจะมองล่างมองบนมองบนอย่ามองล่างไม่มองบน
เวลาเวียนหัวอีหลี
ไม่เลนบนเป็นเลนธรรมดาหนูจะไปมองเลนล่างสิลูกมัน
อุ้ยพ่อเราบ่เรา
ฮะ
อืม
ไอสายตาสั้นหรือยาวครับ
มันมีหลายเลนปกติกับเลนนั้นเขาเออเลนอะไรเอาลองลองมองมอง
เฮ้ยเราพ่อใส่เราเราสิวิ่ง
ลองมองเลนบน
จะใส่แดดเราเราก็ยังวิ่งเรา
เวียนหัว เห็นเห็นเขาอันอีหลีเห็นเขาว่าจะขายแว่นแล้วเขาแบบว่าซ่องจากอัน
ในนี้พ่อสั่งตัดเนาะ หมื่นเอ็ดเนี่ย
สายตาสั้นหมื่นเอ็ดอ่ะ
ใช่ไม่มันเป็นเลนสองเลนไง
พ่อใส่แว่นพ่อเห็นพุงอยู่
มันมันถนอมสายตาแล้วมันบ่ครับ
เลน ถนอมใช้ มันก็เป็นเลนขาวแม่ยันแต่ว่าขันมันถึงแดดมันจะดำ
อ่าเปลี่ยนสี
เขาเกิดไล่เลนยังเกาะ
เลนออโต้
ภาษายังเกาะ
เลนออโต้
ว่าเห็นคน
เวลาเวลาเราออกแดดมันก็จะดำ
อ่าเวลาออกแดดมันดำเลนออโต้
มีพัดลมไหม
วันนี้อุ๋งอิงได้เข้ากี่ฉากแล้วลูก
ไม่รู้ค่ะ
ฉากเดียว
วันนี้แม้ตั้งแต่เข้ามาแล้วไหม
ฉากเดียว
ใช่สักเดียวก็แล้วละจ้ะ
ไปพอสิพาไปเผา
บ่แม่นถ่ายฉากเดียวหัวก็แล้วเดี๋ยวถ่ายอีกสามสี่ฉาก
อืม อยู่มาจับเอาลิงหน่อยจะไปกินปลาเผาอยู่นะไอ้พ่อไปวะ
ใช่
ไปเล่นบวกวะโอ้ยเศร้าไปเศร้าอยากแล้วกันนะปาดรองเท้าอีพ่ออีแม่
แม่ พี่นั้นรีบๆหน่อย อะไรคะ
แผนกซ้อมแรมแตงโมอินดี้แผนกซ้อมแรม
ธรรมดาแต่พิเศษฝากไว้ในของนัทสุรศักดิ์กับข่าวสารเลี้ยนร่วมกับเอียงอาจารย์
อุ้ยทำไมมุ้งมิ้งจังเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากได้เลขเอาแป้งมา
วันนี้เป็นฝีมือพี่น้ำเพชรเช็คผลงานที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ครับออกมาปุ๊บติดถือว่าโดนยิ้มได้ได้เว้ย
บ่ยางได้พ่อหนูน่ะโอ๊ยบ่ไหวแล้วนางยังจ้ะ
เออธรรมดาเหรอฮะ
หนูมีแล้วค่ะครูได้แล้วค่ะ
เอา
เขาเอามาเอา
ครูเอเหรอ
ลูกๆนะคะ ใช่ไหม
เป็นคนยังไงวันนี้สวยไหมครูเอเนี่ย
สั่งข้าวให้ผัว
ฮะ
สั่งข้าวให้ผัว
ใครล่ะ
ตากล้อง
ก็ผู้ชายที่อยู่ตรงนี้เป็นทุกคนเลย
ตากล้อง แทบจะเป็นผัวหมดแล้วทีมงานเนี่ยน้ำเพชรเนี่ย
ชอบใครชอบคนมีหนวดหรือไม่มีหนวด
บางวันอารมณ์ก็อยากมีหนวดค่ะ
แล้ว
บางวันอารมณ์อยากมีหนวด
แล้วแต่วันแล้วแต่วัน
มาโทรศัพท์มันก็ใส่เถอะใส่รุ่นใดเนี่ยครับเนี่ย
พ่อไปยังพ่อก็พุ่งไงแท้จ้ะ
อ๋อก็ยังไงเป็นตาหัก
ใส่ใส่รุ่นใดคือโทรศัพท์คือใส่เถอะ
กำลังแข่งกันกับพี่น้ำเพชร
อืม
นับไปเนี่ย
เอ่ออันอันโปรแม็กซ์
เออสิบสี่บาท
สิบสี่
อุปติโท
ท้องพ่อสักกับหนูสำคัญ
ใครจะคลอดก่อนกันนะพี่อ่ะ
หนูว่าจะเพชรขอดก่อนเด้อ
โอ้ยผมนี่ผมนี่
พี่พี่ช้างยังไม่พูดเลย
มาแล้วไอ้เหนียวแล้ว
ไอ้เหนือฮะบ่ต้องเซ็ต
นี่เด้
รีบเซ็ตรีบไปซื้อหนาบ่หยือแต่ว่าเอาเอาที่ชูซับ
ซูมมันก็คักด้วยดิพี่น้อง ได้ยังอาจารย์หน้าตาได้ยัง
เอาที่ชูซับแล้วก็เซ็ต หน้าซับที่ชูแล้วก็ทาปากนิดนึงแค่แบบทาบ่หันนั่นซื้อ
ไม่ได้นอนไหมรู้สึกว่าจะตาแดงไหมยัน
หนาบ่หยือ พร้อมแล้วจ้า
แดงไหม
หยอดนั่นครับหยอดหยอดหยอดน้ำตาเทียม
เดี๋ยวน้ำตาเทียม
อ๋อก็เลยแดง
ให้ห้องไห้
ว่าเป็นหยังเพราะมันเป็นเพลงเสาพ่อ
โอ้สางนี้ มีเสาอ่ำที
ห้องไห้ทันทีผู้สาวถิ่มผู้
ขอให้หน่อย
นี่น้ำน้ำตาล้นจอเลยไอ้สังกามามากาถิ่มเตาหยือแท้เหรอ
สาวถิ่ม
โอ้ฉากนี้นี่มีน้ำตาไหลทั้งเรื่องเลยตินี่
เอาว่าหันคือ
หรือมีรักสมหวังมีแบบ
ว่าหันคือซับเหงื่อให้
มีครับ
มี
อ้ายอยู่เดี๋ยวไปซับให้คนเก่าได้จังได
อ่าเพิ่นเพิ่นอกหักจากผู้สาว
มีทั้ง อืม
สาวเพิ่นผู้งาม
ครับ
อุ๋งอิ๋งมาปลอบ
เอาอุ้งอิงก็เป็นผู้สาวถึงให้เป็นน้อง
เป็นน้อง
มันแสบแต่ได้นี่ น้ำเพชรจัดให้จักเรื่องแล้วเหรอ
<laughs>
จัดให้จักเรื่องแล้ว
จ้า
สองสามเรื่องแล้ว
ไม่ได้หน่อยบอก
นี่น้อยๆมันแสบขนาดนี้นี่
หลาย เอ็ม วี แล้วพ่อ
แสบว่าแสบมันก็สามารถอิหยังก็
สี่ห้า เอ็ม วีแล้วมั้งมืออื่นมืออื่นเท่ากับไทย
เอา
นั่นเนาะ
สามารถเอาอิหยังก็เอาโทรศัพท์ไปตัวได้สามารถไปญาติโทรไม้พยาบาลได้ เรื่องนี้เสียมันเห็นอิหยังเรื่องนี้
อู้เรื่องนี้เป็นเป็นคนดี
เหรอ เป็นสาวแล้วใช่ไหม
เป็นคนคนดี
คอยติดตามพี่น้องครับวันที่ปล่อยยังรออยู่เนาะอาจารย์เนาะยังรออยู่พี่น้ำเพชรตัดกี่วันเสร็จ
ของอาจารย์เพิ่นมาเพิ่นสิลงต้นเดือนค่ะ แต่ว่าเพลงของน้องไทยมืออื่นลงสิบเก้า
อันนี้ช่องข้าวสารแลนด์ ครับผมอีกอีกหนึ่งช่องก็คือช่องวันเดอร์แลนด์
เอาไว้นี่ บ่ได้ไปใส่เลยแต่นี่
บอค่ะบ่ได้ไปมือกันอยู่ดีว่า
ครับผมช่องวันเดอร์แลนด์นี่คือ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ในเครือกัน
ไปยี่โจหา
อยู่นี่
คือช่องหนึ่งช่องที่ไลฟ์สดก็คือวันเดอร์แลนด์
มือลงแล้ว มันมี
บ่
นะครับผม
โอกาสได้ไปเที่ยว
บ่ต้องหนีใส่
ในเครือกันเดียวกัน
ไส
ดอกเฮา
กับข้าวสารแลนด์
ฝากไว้ด้วยวันนี้ถ่ายเพลงอะไรนะ
สองช่องนะครับ
ธรรมดา
เด้อพี่น้องเด้อ
ธรรมดาแต่พิเศษใช่ไข่
ยังมีใส่ไข่ตืมอีกอยู่ มาเบิ่งฝีมือครับลิงหน่อยมันสิเฮ็ดได้ดีส่ำใดพี่น้องติดตามติดตามติดตาม
ได้อยู่เทคเทคเดียวกับพานเพราะว่าคนที่ทายแบบ
เหรอทุ
เสร็จแล้วนะพี่เอ
ซุมือเพิ่นนั่นน่ะ
เหนือ ลุก
เดี๋ยวนี้คือ
ไปถือกระโฟมไปกล้อง
เดี๋ยวนี้เหลือแต่เหลือแต่เต้าหยืนวะ
เด้ไป
เราลงน้ำมาเมื่อกี้ครับ
ของ เรียนน้ำใส่
อ่านี่นี่นี่
บางยิ้มนะ
บัวบัวเก้าอีกดิ
บ่อเนี่ย นี่นี่นี่ เราเราก็เลยไปเปลี่ยนชุดแล้ว
ยิ้ม
โอ
เปียก
้
เอาขนมดีกว่าเนาะขนมกับน้ำ
นั่นอยู่ อ่าคอยติดตามพี่น้องคอยติดตาม
เธอฉันยืมขนมกับน้ำขอฉาก
เพลงเต้าหยือครับนัทสุรศักดิ์ธรรมดาแต่พิเศษอุ้งยิงถามว่าใส่ไข่พร้อมเอาคิดไม่ไว้สมิสกอนพอกันไหมคิดใหม่คิดมีสบายดีพี่น้องอยากกินยัง
พ่ออะไรอยากกินอะไรน่ะ ยืมขนมกับน้ำ
ใส่ถุง